โครงการบ้านที่เอาใจคนยุคใหม่ ที่ชอบความเป็นส่วนตัว และรองรับการทำงานแบบ work from home แล้วยังเดินทางเข้าเมืองสะดวกอีก ต้องที่นี่เลย City Sense วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า ทั้งโครงการน่ะมีบ้านแค่ หกสิบหก ยูนิตเท่านั้น เป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายแน่นอน
แล้วตอนนี้ปริญสิริฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีส่วนลดให้สูงถึง
มอบ
สามแสน บาท พิเศษหลังละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะ
เขายังออกแบบบ้านมาให้โปร่งโล่งเพดานสูง สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตรเลยทีเดียว
ทำให้ภาพรวมในบ้านดูไม่อึดอัด
แถมยังมีมุม ไอ ที Corner ตรงนี้ที่เอาไว้ให้ชาวเราได้ทำงานแบบ work from home แบบสบายๆ และเขาก็ยังมาพร้อมกับอีก สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วก็ สอง ที่จอดรถ
ซึ่งแต่ละห้องพื้นที่ก็กว้างขวางเหลือใช้สุดๆ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านอ่ะก็พรีเมียมแบบบ้านเดี่ยวเลย
นอกจากนี้เขายังลงเสาเข็มบริเวณลานจอดรถกับลานซักล้างเท่าตัวบ้านด้วยเพิ่มความแข็งแรงลดปัญหาการเกิดบ้านทรุด
เพื่อ แล้วตัวโครงการนะอยู่ใกล้ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น บอกเลยว่าเข้าเมืองสะดวกมาก
เรายังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายสถานีคูคตด้วย อยู่ใกล้ทั้งโรงพยาบาลและโรงเรียนชื่อดัง ใครอยากได้ทาวน์โฮมดีๆสเปคพรีเมียมแบบนี้ต้องรีบคลิกเข้ามาลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการกันแล้วนะ หรือกด หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลย